ใครที่มีท้องแขนห้อยตองแต่งตองแต่งใส่เสื้อผ้าแล้วหัวไหล่ไม่สวยไม่ชัด วันนี้มาเล่นพร้อมกันครับ การที่ได้แช่ออนเซ็นแล้วมองเห็นแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย โว้โห สวัสดีครับ ผมเทรนเนอร์จันครับ วันนี้นะครับจะมีโปรแกรมกู้ร่างพังให้ปังแบบดาราภายใน หนึ่ง สัปดาห์ เรามาดูกันว่าใน หนึ่ง สัปดาห์เขาออกอะไรกันบ้าง แต่ก่อนอื่นนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราจะมาดูแลเรื่องการกินกันด้วย ว่าในฉบับแบบง่ายๆ ชาวคอนโดเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองยังไง ทั้งเรื่องกินและเรื่องออกกำลังกาย แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาแนะนำนางแบบที่จะอยู่กันตลอดสัปดาห์ก่อนเลยดีกว่า น้องเมย์มาเร็วอ่า
สวัสดีค่ะ เมย์เองนะคะธนันกรตั้งบุญเอื้อค่ะ วันนี้พร้อมมากฟิตมากเลยค่ะอาจารย์ อยากจะออกกำลังกายช่วยเรื่องแบบว่าพวกปัญหาไขมันส่วนเกิน
อืม อืม
กล้ามเนื้อไม่กระชับมีเซลลูไลท์แต่อยากให้อาจารย์แนะนำนิดนึงค่ะว่าจะต้องใช้ท่าอะไรบ้างบางทีอยากจะออกง่ายๆที่คอนโดค่ะ
เชื่อเลยว่าหลายคนนะครับ มีฟิตเนส มียิมในคอนโดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายยังไง ฉะนั้นตลอดสัปดาห์จันจะจัดโปรแกรมให้เป็นพิเศษเลยสำหรับชาวอนันดา แล้วไปดูกันนะครับ ระหว่างสัปดาห์นี้เราจะมีอะไรกันบ้างครับ
ไปพร้อมแล้วไปเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่เอริโอสาทรวุฒากาศนะครับผมสำหรับวันจันทร์เราจะเล่นกล้ามเนื้ออกกับหน้าแขน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่ากล้ามเนื้ออกกับหน้าแขนวันนี้เราจะเล่นอะไรกันบ้าง พร้อมแล้วเตรียมตัวลุยไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับท่าแรก bench press นะครับผมจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้ออกอ่าอย่างแรกเลยหนึ่งเลยเราต้องกดหัวไหล่ไว้กับเบาะครับกดสะบักเอาไว้หลังแอนเล็กน้อยตอนลงหายใจเข้าตอนขึ้นหายใจออกทำ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งเซตนะครับสำหรับท่าที่สองครับ Incline Dumbbell Press นะครับผมอาจจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้ออก อันนี้นะครับผมสำหรับใครที่มีปัญหาตรงเหนียงใต้รักแร้สามารถทำท่านี้ได้เลย ท่าที่สามนะครับเป็นท่า fly นะครับผมสามารถใช้ดัมเบลก็ได้หรือว่าสามารถใช้ machine ก็ได้นะครับเห็นไหมหัวไหล่เราจะถูกกดไว้กับเก้าอี้เลย แล้วก็โกยขึ้นมา ท่าที่สี่ Hammer Curl นะครับจะเป็นการบริหารกล้ามเนื้อหน้าแขนและ forearm นะครับผมตอนพับขึ้นหายใจออก ตอนผ่อนลงหายใจเข้าครับผม สำหรับวันจันทร์นะครับเราจะจบกันด้วยการ cardio นะครับออกกำลังกายอกเสร็จแล้วแขนเสร็จแล้วเราจะ cardio ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีทำอย่างต่อเนื่องนะครับถ้าเกิดใครอยากจะ burn ดีๆก็ใส่ให้เต็มที่ไปเลยครับ วันอังคารนะครับวันนี้เราจะมาเล่นกล้ามเนื้อขากับกล้ามท้องจะประกอบไปด้วยท่าขาสามท่าและกล้ามท้องสองท่าไปลุยพร้อมกันได้เลยครับ ท่าแรกนะครับท่าสควอตนะครับอ่าตอนลงนะครับเข่ากับปลายเท้าต้องชี้ในทิศทางเดียวกันเสมอไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บเข่านะครับผมตอนลงหายใจเข้าตอนขึ้นหายใจออกคิดว่าเรานั่งเก้าอี้ ท่านี้นะครับขาข้างที่มาด้านหลังจะเป็นแค่คอยประคองเฉยๆน้ำหนักตัวเราจะลงที่สะโพกอ่าสะโพกข้างขวาหายใจเข้าลงหายใจออกตอนถีบขึ้นนะครับผม ท่าที่สามท่า deadlift นะครับจะเป็นการบริหารต้นขาด้านหลังและก็ช่วงสะโพกนะครับหนึ่งเลยเราต้องเกร็งแกนกลางลำตัวไม่ให้หลังงอสองคอห้ามตั้งนะครับคอมองพื้นคอกับกระดูกสันหลังเป็นเส้นเดียวกันครับ อ่าท่าที่สี่นะครับท่ากล้ามเนื้อท้องท่าคลันนะครับผมหลังแนบพื้นนะงอเข่าเล็กน้อยรีแลกซ์ ท่าที่ห้าครับกล้ามท้องครับผมไป เออถ้าหลังล่างไม่ลอยเนี่ยเราก็จะไม่เสี่ยงกับอาการปวดหลังล่างหรือว่าเมื่อยหลังล่างเวลาเล่นนะครับตอนขึ้นหายใจออกตอนผ่อนลงหายใจเข้า อ่า หลังจากการเล่นขานะครับเนื่องจากการเล่นขามันทำให้ตึงทำให้ล้ามากการ cardio หลังการเล่นขาจะเป็นเพียงการปั่นจักรยานครับผมเราจะปั่นกันที่สามสิบนาทีถึงสี่สิบห้านาทีนะครับปั่นเร็วนะอย่าปั่นชิวจนเกินไปนะครับ วันนี้วันพุธเรามาพักผ่อนกันที่ใจกลางเมืองย่านทองหล่อหรือที่เรียกว่า The New Miss สุขุมวิท Icon นั่นก็คือ ไอ ดี โอ คิว สุขุมวิท สามสิบหก นั่นเองเรามาออนเซ็นแล้วก็จิบชาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันดีกว่า นอกจากความสบายของร่างกายแล้วนะครับจะบอกว่าที่นี่มองเห็นวิวหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยสบายร่างกายและสบายตาด้วยสดชื่นมากๆเลยตอนนี้การที่ได้แช่ออนเซ็นแล้วมองเห็นแบบนี้ไม่ได้หาได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ย นี่เราอยู่ในห้องจิบชานะครับผมก็จะบอกว่าสถานที่เงียบสงบใจกลางเมืองทองหล่อนะครับ หลังจากวันพุธเราพักกันเต็มที่วันพฤหัสเราเตรียมลุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกับกล้ามเนื้อหลังสี่ท่าพร้อม cardio พร้อมแล้วไปเล่นพร้อมกันครับ บริหารกล้ามเนื้อหลังท่าแรก dumbbell row ครับ relax เข่าแอนอกบล็อกหลังนะครับหลังไม่งอเกร็งแกนกลางลำตัวเอาไว้จังหวะดึงหายใจออกพร้อมบีบหลังเข้าหากัน อ่า one arm dumbbell row ตอนดึงชักศอกและแอนอกรับพร้อมกับหายใจออกจังหวะดึงนะครับผม อันนี้จะดึงจากข้อศอกหรือข้อพับตอนดึงให้แอนอกรับด้วยกล้ามเนื้อหลังจะถูกบีบเข้าหากัน ตอนดึงหายใจออกตอนผ่อนขึ้นไปหายใจเข้า อีกหนึ่งท่านะครับอ่า seated row ครับจังหวะดึงหายใจออกจังหวะผ่อนลงหายใจเข้านะครับ อย่าลืมไม่ห่อไหล่ไม่เกร็งบ่าดึงศอกแอนอก ใช่ หลังจากฝึกกล้ามเนื้อหลังเสร็จแล้วเรามา cardio กันครับวันนี้จะ cardio สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีเป็นแบบเดินบนลู่หรือว่าวิ่งจ็อกกิ้งเบาๆนะครับ สำหรับวันศุกร์นะครับเรามาบริหารหัวไหล่กับแขนกันดีกว่าใครที่มีท้องแขนห้อยตองแต่งตองแต่งใครที่ใส่เสื้อผ้าแล้วหัวไหล่ไม่สวยไม่ชัดวันนี้มาเล่นพร้อมกันครับ โอเคท่าแรกท่า shoulder press ครับศอกเราจะไม่ได้กาง เก้าสิบ นะครับกางประมาณ สี่สิบห้า องศาและจังหวะดันไม่ดันไปหน้าตัวเองให้ดันขึ้นเหนือศีรษะของตัวเองครับการเกิดอาการบาดเจ็บครับ ท่าที่สองบริหารหัวไหล่ครับกางแขน side lateral ครับตอนขึ้นหายใจออกตอนผ่อนลงหายใจเข้าหนึ่งอย่างนะครับสำหรับคุณผู้หญิงที่กลัวบ่าใหญ่เดี๋ยวแปลงร่างเป็น The Hulk นะครับไม่ให้ห่อไหล่และกางแขนออกด้านนอกไกลๆไม่เอาห่อแล้วงัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวหัวไหล่หรือว่าบ่าด้านบนตรงนี้จะปูดนะ อ่าท่านี้จะบริหารกล้ามเนื้อไหล่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็กล้ามเนื้อหลังเล็กน้อยนะครับบ่าเล็กน้อยครับอ่าเราจะไม่ห่อไหล่นะเออเปิดศอกมาปึ๊บ ปล่อยเปิดศอกมาปึ๊บ บริหารกล้ามเนื้อหลังแขนครับจังหวะผ่อนลงหายใจเข้าจังหวะเหยียดหายใจออกนะครับหัวไหล่และข้อศอกให้ล็อกให้นิ่งที่สุดและเหยียดแขนลงไปบริหารกล้ามเนื้อหลังแขนนะครับผมศอกกับหัวไหล่ต้องล็อกให้นิ่งที่สุดจังหวะผ่อนลงมาให้หายใจเข้าจังหวะเหยียดขึ้นฟ้าให้หายใจออกครับ cardio ด้วยเครื่องนะครับวันนี้ค่อนข้างที่จะหนักนะครับเราอาจจะเล่นห้านาทีพักหนึ่งนาทีทำประมาณ สี่ถึงห้า รอบครับ หลังจากออกกำลังกายมาเต็มสัปดาห์นะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยก็จะได้แบบเวลาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็วันนี้เลยจะได้มาดูกันว่าออกกำลังกายเต็มที่เรากินอาหารกันยังไงนะครับการลดไขมันนะครับต้องกินอาหารที่มีแคลอรี่ต่ำไม่กินของทอดไม่กินของหวานไม่กินของมันนะครับสารอาหารยังต้องครบแบ่งอัตราส่วนง่ายๆเลยมีผักสองส่วน มีข้าวหนึ่งส่วนแล้วก็มีโปรตีนจากเนื้อสัตว์อีกประมาณหนึ่งส่วนนะครับผมกับข้าวต้มนึ่งยำลวกเนี่ยแคลอรี่ต่ำแล้วก็สารอาหารค่อนข้างที่จะโอเคแต่ นี่ยังไงอะน้ำส้ม
เอาไม่ได้หรอ เพราะปกติแล้วเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าน้ำส้มเนี่ยเป็นผลไม้ใช่ไหมดีต่อสุขภาพก็เลยเลือกที่จะกินน้ำส้ม
อ่า อ่า
แล้วก็ทานอาหารแค่พอให้อยู่ท้อง เลยอยากรู้ว่าที่เราออกกำลังกายมาสี่วันเนี่ยเพียงพอไหมในแต่ละมื้อกับการทานแค่นี้
น้ำส้มเนี่ยมันมีน้ำตาลอยู่ในผลไม้อยู่แล้วมันมีฟรุกโตสฉะนั้นการกินน้ำส้มเนี่ยไม่ได้ทำให้เราแบบผอมลงเลยนะแถมจะทำให้อ้วนขึ้นอีกเพราะว่าแคลอรี่ของน้ำส้มแก้วหนึ่งอ่ะมากกว่าไอ้ข้าวสองช้อนที่เห็นอยู่อีกฉะนั้นถ้าอยากจะผอมอ่ะกินข้าวเพิ่มเข้าไปแล้วกินน้ำส้มเนี่ยเปลี่ยนเป็นน้ำเปล่าดีกว่า
อ๋อ
นะครับผมก็จะลดแคลอรี่ได้อีกเยอะมากๆเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นก็แบ่งสัดส่วนให้ชัดเจนจะได้ทานอิ่มแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วย
บ้าแล้วก็
เออกินเลย
ไปแล้วนะ สำหรับโปรแกรมนี้นะครับจันคิดมาให้เป็นพิเศษสำหรับแคมเปญอนันดามองขาดทุกชีวิตเมืองเพราะที่อยู่อาศัยที่ดีเนี่ยต้องเข้าใจความเปลี่ยนไปของผู้คนนั่นคือเหตุผลที่ทุกโครงการของอนันดาเนี่ยมีสิ่งใหม่ๆที่ตอบโจทย์ชีวิตในปัจจุบันและอนาคตของคนเมืองมองขาดทุกไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบ work life balance ได้เต็มที่กับ full facility ต่างๆที่ทางอนันดาให้คุณได้ใช้ชีวิตเต็มที่ได้ทุกวันอยากใช้ชีวิตแบบไหนทางอนันดาก็มีเตรียมไว้ให้ขอขอบคุณสถานที่สวยๆจากทางอนันดาด้วยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่กับคลิปหน้ามาออกกำลังกายมาฟิตกันใหม่นะครับไว้เจอกันครับ